สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนมึนตัวยงนะครับถ้าไม่มีลุงตู่ในวันนั้นนะครับทุกวันนี้ประเทศชาติคงถูกนักการเมืองสร้างความชิบหายพินาศไปหมดแล้วนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นการทุจริตคอร์รัปชันแจกสัญชาติให้ต่างด้าวหรือแม้กระทั่งการขายสมบัติชาติครับเพื่อนๆ
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
นี่ขนาดลุงตู่ได้ประกาศวางมือทางการเมืองไปแล้วนะครับเพื่อนแต่ยังปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนคนไทยได้มากมายมหาศาลนะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงนะครับที่เน้นเรื่องคุณธรรมจริยธรรมการปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนคนไทยเป็นหลักจนนักการเมืองหลายท่านเนี่ยกระเด้งกระดอนออกไปเพราะอะไรครับเพื่อนๆเพราะมันไม่เป็นที่ประจักษ์ทางด้านพฤติกรรมนะครับก็คือจริยธรรมครับเพื่อนๆก็อย่างที่เราเห็นนั่นแหละครับเพื่อนเป็นไปได้ยังไงครับเพื่อนๆคู่ขัดแย้งอย่างประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเปิดคลิปแฉนะครับเป็นคลิปลับ <laughs> โอ้ยงามไส้จนนานาอารยประเทศนี่เขาฝันผวานะครับกับประชาธิปไตยแบบไทยๆครับเพื่อนๆที่ผู้นำประเทศมองลูกน้องตัวเองเป็นฝ่ายตรงข้ามนะครับ <laughs> ไอ้งามไส้ประสาทกูจะเสียนี่ถ้าไม่คิดขายชาติจริงคงไม่แกล้งบ้าทำไม่ได้หรอกครับเพื่อนๆและถ้าหากเรามองย้อนกลับกันนะครับถ้าไม่มีรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงนะครับที่เน้นเรื่องคุณธรรมจริยธรรมและปกป้องงบประมาณผลประโยชน์ของประเทศชาติคุณลองคิดสภาพดิครับว่าสารรูปของผู้นำประเทศณเวลานั้นเนี่ยมันจะทุเรศขนาดไหนนะครับ คุณคิดว่าต่างชาตินี่เขาโง่หรือไงครับเพื่อนๆ โอ้ยงามไส้ประสาทกูจะเสียไม่มีมหาอำนาจชาติไหนหรอกครับที่จะยอมรับนะครับผู้นำประเทศที่เป็นหุ่นเชิดครับเพื่อนๆเขาก็ต้องการคบหากับผู้นำที่แข็งแกร่งทั้งนั้นนั่นแหละครับเพื่อนๆส่วนผู้นำหุ่นเชิดเนี่ยส่วนใหญ่เขาเอาไว้ใช้ประโยชน์เรียกได้ว่าเป็นน้ำใต้ตีนนะครับเพื่อนๆที่เขาจะสั่งการชี้นกชี้ไม้ให้เป็นไปแนวทางที่เขาต้องการกำหนดกฎเกณฑ์เพื่อผลประโยชน์ของประเทศเขาอย่างไรก็ได้คุณอยากได้ผู้นำที่มีวุฒิภาวะแบบนี้แหละครับเพื่อนๆซึ่งแตกต่างจากอดีตนะครับนายกรัฐมนตรีของเราอย่างลุงตู่ครับเพื่อนๆที่แข็งก้าวไม่ยอมอะไรง่ายๆแล้วก็นำพาประเทศรอดพ้นจากวิกฤตเศรษฐกิจหรือแม้กระทั่งการทุจริตคอร์รัปชันที่จริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะเฟื่องฟูในยุคนี้สมัยนี้ที่ก่อนหน้านี้นักการเมืองทั้งหลายมันอดอยากปากแห้งแล้วต้องการเข้ามาทุจริตคอร์รัปชันก็ได้แล้วธรรมนูญฉบับปราบโกงที่ลุงตู่เนี่ยเขาวางรากฐานไว้จนนักการเมืองเนี่ยมันเข้ามาคดมาโกงไม่ได้จนมันหงุดหงิดถึงขั้นต้องการอยากแก้ไขรัฐธรรมนูญถามนะครับในสภาวะเศรษฐกิจข้าวยากบากแพงบริหารงานห่วยแตกนะครับของนักการเมืองสองสมัยที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเพื่อนๆที่เป็นคนของคณะแดงเนี่ยนะครับ แล้วเราจะแก้รัฐธรรมนูญไปเพื่ออะไรประชาชนได้ประโยชน์อะไรจากการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงไม่มีนะครับมีแต่นักการเมืองนี่แหละครับจะเปิดช่องเปิดทางให้มันมีการทุจริตฉ้อราษฎร์บังหลวงหรือคอร์รัปชันหรือการโกงนะครับเพื่อนๆแก้รัฐธรรมนูญก็มุ่งเน้นแต่หมวดมาตรา112และกรณีนิรโทษกรรมนะครับไอ้พวกที่ทำผิดกฎหมายอาญาแผ่นดินครับเพื่อนๆจาบจ้วงล่วงละเมิดเซาะก่อนบ่อนทำลายติดคุกติดตารางก็มีแต่คนระยำตำบอนทั้งนั้นนั่นแหละครับเพื่อนๆที่จงใจเจตนาทำผิดกฎหมายอาญาแต่กล่าวหาว่ากฎหมายผิดในขณะที่ชาวบ้านชาวช่องตาสีตาสาเยาวชนคนอื่นไม่เห็นเขามีปัญหาเรื่องกฎหมายเหล่านี้เลยครับเพื่อนๆแถมดีซะด้วยครับเรามีรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนไม่ให้นักการเมืองมันเข้ามาโกงนะครับเพื่อนเราไม่ได้ประโยชน์ตรงไหนครับเพื่อนๆมีแต่นักการเมืองนี่แหละครับเพื่อนๆไม่รู้ว่าเอะอะบ้าบอคอแตกอะไรหรือจงใจเจตนาอยากเปิดช่องทางอยากปูทางเอาไว้เข้ามาโกงในอนาคตหรือไม่ถึงมุ่งเน้นแต่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยไม่สนใจปากท้องของประชาชนและก็ปัญหาตามแนวตะเข็บชายแดนนะครับที่ควรจะปิดกั้นการคบหาเจรจาในทุกช่องทางนะครับระหว่างไทยกับเขมรได้แล้วเราไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยครับสินค้าเกษตรจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามากดราคาสินค้าเกษตรกรไทยนะครับเพื่อนแก๊งมิจฉาชีพสร้างความเสียหายให้กับประชาชนคนไทยและประเทศชาติอย่างแก๊งคอเซ็นเตอร์ทุนเทาต่างๆหรือแม้กระทั่งบ่อนคาสิโนจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับรวมไปถึงแรงงานต่างด้าวที่ช่วยกันขนเงินขนทองที่มีอยู่น้อยนิดในประเทศไทยเนี่ยนะครับเอาไปพัฒนาเศรษฐกิจเอาไปซื้ออาวุธสงครามนะครับกับประเทศคู่ขัดแย้งอันตรายนะครับมีแต่ภัยความมั่นคงทั้งนั้นนะครับเพื่อนๆแต่กลับมีใครบางคนคิดอยากคบหาเปิดดงเปิดด่านหรือแม้กระทั่งแอบอ้างเรื่องสิทธิมนุษยชนมนุษยธรรมที่เหมือนจะสงวนเอาไว้ให้คู่ขัดแย้งได้ใช้ประโยชน์ในขณะที่คนไทยนะครับและผู้ที่สูญเสียที่เป็นประชาชนคนไทยเนี่ยกลับไม่มีใครเคยเอ่ยหรือพูดถึงเรื่องสิทธิมนุษยธรรมหรือสิทธิมนุษยชนเลย <laughs> โอ้ยงามไส้ตายเลยนะครับนักการเมืองบ้าบออะไรครับเพื่อนๆคิดแต่จะสร้างปัญหาให้กับประเทศชาติซึ่งผิดกับยุคลุงตู่เลยนะครับที่พูดแต่ยุทธศาสตร์ชาติวางรากฐานในอนาคตครับเพื่อนๆแม้กระทั่งรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงเนี่ยเป็นรัฐธรรมนูญที่ถูกออกแบบมานี่ก็หลายปีแล้วนะครับแต่ก็ยังสามารถแก้ปัญหาในอนาคตอย่างทุกวันนี้ได้ครับเพื่อนถ้าไม่งั้นตายนะครับประเทศชาติชิบหายบรรลัยแน่นอนเพราะอะไรล่ะครับไม่รู้ว่ามันคิดเข้ามาเล่นการเมืองมาบริหารประเทศหรือเข้ามาขายชาติกันแน่เพราะแต่ละคนเข้ามาก็ไม่มีใครเลยนะครับที่จะทำเพื่อผลประโยชน์ของคนไทยนะครับเพื่อนๆนักการเมืองคุณไปดูแต่ละตัวนี่ชี้หน้าได้เลยครับเพื่อนๆมีแต่ทำเพื่อผลประโยชน์ของพรรคการเมืองตัวเองพวกพ้องตัวเองและก็ผลประโยชน์จากประเทศเพื่อนบ้านก็คือ กลุ่มนายทุนที่ได้ประโยชน์จากการค้าขายตามแนวตะเข็บชายแดนหรือแม้กระทั่งไอ้บรรดาเจ้าหน้าที่ของรัฐที่หาเก็บสวยเก็บเลยได้รับผลประโยชน์ต่างตอบแทนนะครับเพื่อนไม่ว่าจะเป็นกรณีต่างดงต่างด้าวข้ามไปข้ามมาหรือแม้กระทั่งคนไทยข้ามไปเล่นบ่อนในต่างประเทศครับเพื่อนๆไอ้สื่อเฮงซวยที่อ้างว่ารักชาติมันเคยออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องเหล่านี้หรือไม่ครับตายเลยนะครับนอกจากจะไม่วิจารณ์แล้วแถมยังมาบูลลี่ด้อยค่าลุงตู่ทำไปเพื่ออะไรครับเพื่อนๆคนเหล่านั้นเคยทำอะไรให้ประเทศชาติเนี่ยมันดีขึ้นบ้างครับนอกจากจะสร้างความแตกแยกครับเพื่อนๆไอ้ที่อ้างว่าปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติก็เพราะไปขัดแย้งกันนะครับก่อนหน้านี้ก็เชียร์กันอยู่ครับเพื่อนๆเชียร์กันนี่ไม่ธรรมดานะครับจนมันมีอำนาจล้นฟ้าแปลงพลังงานของชาติไปเป็นของกลุ่มนายทุนได้หรือแม้กระทั่งการประดิษฐ์วาทกรรมอย่างค่า FT นะครับเพื่อนๆหรือนะครับเงินอุดหนุนชดเชยที่นักการเมืองเนี่ยนะครับอนุญาตให้กลุ่มนายทุนนะครับมาล้วงกระเป๋าเงินประชาชนไปใส่กระเป๋าตัวเองได้ส่วนนะครับไอ้เรื่องรถไฟลอยฟ้าโครงสร้างพื้นฐานอะไรที่ควรจะเป็นของชาติก็ให้เอกชนมันหาผลประโยชน์จนร่ำรวยไม่รู้จะรวยเท่าไหร่แล้วนะครับมันเคยมีสื่อหัวขาวหัวดำระยำตำบอลหน้าไหนมาทวงคืนสมบัติของชาติได้บ้างครับไม่มีนะครับก็สร้างความชิบหายกันต่อเนื่องยาวนานมาจนถึงทุกวันนี้นี่กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับการที่มันมานั่งบูลลี่ด้อยค่าด่าทอลุงตู่เนี่ยมันจะเอาสมบัติของชาติอะไรอีกนะครับไปยกให้กลุ่มนายทุนและก็นักการเมืองนะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองซองเช้าซองเย็นซองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองซองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองซองกูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง
ประสาทกูจะเสียนะครับ